สวัสดีครับผม เสี่ยแม็คแปดสูบครับ ว่าได้ อัพคลิปหลายเดือนแล้ว พอดีเมียมีลูก เมียเพิ่งคลอด มื้อนี้มาเบิ่ง SANY 200ขึ้นรถครับ นี่ละเพิ่นมาจกสร้างอยู่ที่ข้างๆนี่ละ พี่ใหญ่จากจีนครับ เดี๋ยวนี้รถ SANY เนี่ยได้รับความนิยมนี่ครับ เพราะว่าราคาจับต้องได้นะ ราคาบ่แพงปานใด ส่วนมากแถวบ้านผมก็เล่นแต่ SANY ละ200เทรลเลอร์ก็นำเข้าจากประเทศจีนเนี่ยนะครับ เทรลเลอร์ รถเก่าจีน SANY นี่รถ ไม่เพิ่นละ200ซื้อมาเป็น2 ปีแล้วบ่ ได้รับงานเรื่อยๆครับ บ่ค่อยว่างดอก แน่นอนแน่นอน ฮะ จากเพิ่นเอาไปจกใส่บ่ อืม รุ่นนี้มัน ราคานี่ประมาณมันเกือบ4 ล้านหมดครับ ถ้าตัว135นี่มัน2.4 ล้าน จกหน้าภายในอีก เด้อ
ว่าปรับคณะไหม
อ๋อ เหมาเป็น ชั่วโมง ชั่วโมงเท่าไหร่
2,000
2,000จากชั่วโมงเสร็จอ่ะ อ๋อ ชั่วโมง2,000 2 ชั่วโมงก็4,000ชั่วโมง2,000นะท่านครับปรับนะ รถ ผู้ใหญ่สิทธิ์ ผู้ใหญ่สิทธิ์บ้านใด
บ้านบุญบ้านกุดแดง
เตี้ยอ๋อ รถผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่สิทธิ์บ้านกุดแดงนั่นครับ SANY 200ชั่วโมง2,000 2 ชั่วโมงปรับนะ2 ชั่วโมง โอ้ถือว่าบ่แพงหน่อยเนาะยิบเนาะเมื่อเทียบกับ รถ ใหญ่ ครับ ฝากกดติดตามช่องเสี่ยแม็ค แปดสูบมาด้วยครับช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปดอกครับว่าเมียมีลูก เมียออกลูกมันอยู่คำน้ำคำไฟแน่จังหน่อย ครับหากก็ได้ออกบ้านนี่ละ2 เดือนแล้ว นี่ละมาปรับที่ลูกน้องนี่ละ มาปรับนะ